สวัสดีครับ อยู่กับช่อง uj gameing นะครับ วันนี้ก็มีอัปเดตกิจกรรมนะครับ งานประชันจิตวิญญาณนะครับ อันนี้ก็อยู่ใน part แรก อันนี้ก็คนที่จะมาสู้ด้วยนะครับ ก็มีของรางวัลให้แลกด้วยเนาะ โอเค ไปครับ อันนี้เคยมาแล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้ว อันนี้ก็สนุกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นการ เผชิญหน้าในการใช้วิชาดาบที่แตกต่างออกไปนะครับ ก็จะเป็นเคล็ดลับในของวิชาลับนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะได้รับการ skill ต่อสู้ใหม่ก็คือเป็นการปัดป้องและวิชาลับนะครับ ที่เห็นวนๆอยู่ในตัวเราก็คือเป็นวิชาลับนะครับ ใช้ในการตอนโจมตีปกติและใช้โจมตีทุกศัตรูนะครับ อันนี้ก็เป็นการปัดป้อง อันนี้ก็จะเป็นถ้าเรียกง่ายก็คือการเคาน์เตอร์เนาะ ไอ้วงกลมสีฟ้านี่คือศัตรูก็ชาร์จมา แล้วก็กดป้องกันปุ๊บก็จะกลายเป็นเคาน์เตอร์ไปแทนนะครับ แล้วก็โหมดนี้ก็คือเราไม่สามารถใช้ skill E หรือ Q ได้นะครับ มาเอาความยากเลย มา นี่ แล้วก็ปัดป้อง ปัดป้อง นี่ครับ เคาน์เตอร์กลับไปแล้ว นี่ก็เคาน์เตอร์กลับไปเหมือนกัน เรียบร้อย ตอนแรกมันก็ยังไม่ยากนะครับ น่าจะเริ่มยากประมาณสัก ตัวที่4หรือตัวที่5ไปแล้วเนาะ เมื่อกี้เราเล่นระดับยากไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็เล่นระดับสูงสุดเลยแล้วกัน นี่ความยากระดับปรมาจารย์ มา เคาน์เตอร์ 30,000 กว่า มา เอาใหม่ มา ปัดป้องนะครับ เมื่อกี้นี้ อันนี้เคาน์เตอร์ แทงไหม แทง โอเค ตาย เรียบร้อย ก็ไม่ยากนะครับ ก็ดูถ้าศัตรูตอนที่มันจะง้างฟันเรานะครับ ให้เราก็กด ป้องกันเนาะ มันก็จะกลายเป็นปัดป้อง ถ้าเกิดมันมีสีฟ้าขึ้นก็ เคาน์เตอร์ไปนะครับ มันก็จะสะท้อน damage กลับไป มารับของรางวัลกันดีกว่า อันแรกไม่ยากนะครับ ง่ายอยู่ อันที่2ก็อีก8ชั่วโมงก็คือพรุ่งนี้ สามารถตรวจสอบ การกติกาตรงนี้ได้นะครับ ว่า กลยุทธ์การต่อสู้จะเป็นยังไง เนาะ วันแรกจบแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ